ช่วงหน้าเนรมิตภาพวาดดึกดำบรรพ์สุดเจ๋งด้วยตัวเอง
ทำไมการแปรงฟันจึงทำให้น้ำส้มคั้นมีรสเปรี้ยว
ผสมเครื่องดื่มให้มีรสชาติโคลาด้วยตัวเอง ประดิษฐ์ออดตอบคำถามพลังงานแบตเตอรี่สุดล้ำ
วิธีที่ดีที่สุดในการเอาหมากฝรั่งออกจากยีนส์ตัวใหม่
สร้างถ้ำน้ำแข็งด้วยน้ำตาลก้อน
และทำให้หลอดที่ห่อกระดาษยับยุยี่กระดึบได้เหมือนหนอนจริงๆ
นี่ทารันดูหนอนนิ่มๆหยุ่นๆเหล่านี้สิรู้มะอะไรทำให้มันกระดึบได้เร็วแบบนี้
หงย อุ้ย เงย ไม่อะแต่ก็ถามได้ดี นี่ผมสงสัยว่าเราจะตอบคำถามของนิกิต้าได้หรือเปล่าล่ะเนี่ย
ขอบคุณกล้องวิดีโอของพ่อ ฉันพร้อมถ่ายทำรายการแรกแล้วค่ะ เอเรโตที่ดูดีมากเป็นพิธีกร เอาล่ะ เริ่มออกอากาศแล้ว เริ่มเลยนะ และนี่เป็นคำถามแรกที่ง่ายมาก คัท เอเรโตน่าสงสารจังเธอไม่รู้ว่าใครจะได้ตอบก่อน ต้องหาตัวช่วย ฉันนึกอะไรออกแล้ว และเนี่ยจะยิ่งทำให้รายการของฉันดูสมจริงมากกว่าเดิมอีก
เอ้ยแย่จัง แฮร์รี่มักจะเคี้ยวหมากฝรั่งเหนียวหนึบน่ากลัวนั่นอยู่เสมอ ยี่ เฮ้ย ถ้าฉันไม่สนใจเขาเขาก็คงไปที่อื่นน่ะ ได้ผล อ้าวไงแฮร์รี่เสื้อตัวใหม่เหรอน่ารักจังเลยอ่ะเชิญหน่อยสิ โอ้ไม่นะนั่นอะไรอ่ะ ไม่ใช่หรอกนะ โอ้ใช่จริงๆด้วยจะต้องเอามันออกยากมากแน่เลยอ่ะ ตอนนี้เองคือวิกฤตที่เราต้องช่วยเหลือเพื่อนของเรา ต้องมีอะไรสักอย่าง ที่สามารถกำจัดหมากฝรั่งเหนียวๆนี้ออกไปได้อ่ะ อาฮ่าเครื่องมือทำความสะอาด ผงซักฟอกนี่ไง หรือของเย็นๆอย่างน้ำแข็ง และอะไรบางอย่างที่เหนียวเหนียวอย่างเนยถั่ว เชื่อฉันเฮาส์ เราจะหาวิธีเอาหมากฝรั่งออกไปให้ได้เลยล่ะ
โอ้ตายแล้วหวังว่าสาวๆจะหาวิธีเอาหมากฝรั่งออกจากยีนตัวใหม่ได้นะ
อืม อืมใช่ส่วนผมก็ลุ้นว่านิกิต้าจะหาทางถ่ายทำรายการตัวเองต่อได้หรือเปล่า
เราจะทำไฟซึ่งจะสว่างขึ้น เมื่อผู้เข้าแข่งขันในรายการของเรารู้คำตอบแล้ว ก่อนอื่นต้องใช้สายพ่วงหนีบขั้วถ่านไฟฉาย เชื่อมกับขั้วหลอดไฟ จากนั้นก็หนีบขั้วที่เหลือของถ่านไฟฉาย เข้ากับขั้วหลอดไฟที่เหลือ เห็นไหม คราวนี้เราก็ต้องทำปุ่มให้ผู้เข้าแข่งขันกด อืม กระดาษแข็งรูปวงกลมกับเศษฟอยล์ห่ออาหารน่าจะใช้ได้นะ ทากาวหน่อย ติดแผ่นฟอยล์ลงไป พับขอบให้รอบ แบบนี้ เอาล่ะทีนี้ใส่ปุ่มลงไประหว่างหลอดไฟกับถ่านไฟฉาย เชื่อมต่อสายพ่วงและหนีบเข้าด้วยกัน เยี่ยมไปเลย กระแสไฟแล่นผ่านทั่วแผ่นฟอยล์แล้ว เราต้องทำทั้งหมดสองชุดให้ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคน ใช้ได้ไหม ยอดเลย เอาละเทคสอง ดูสิคราวนี้จะเป็นยังไง เดินเทป คำถามต่อไปจะยากกว่าเดิมนิดหน่อย โอ้ไม่นะ เอราโต้มองไม่ทันว่าคนไหนกดปุ่มก่อนนะ เร็วเข้าเพื่อนๆสิ่งที่เราต้องทำคือการเพิ่มออดเข้าไปในรายการนะ
เคเล็บกับผมจะแกล้งสวมบทเป็นนักสำรวจขั้วโลกเหนือ พวกเรามีโอกาสค้นพบสิ่งใหม่ๆได้ทุกเมื่อ เฮ้ยดูนั่นดิ มีถ้ำอยู่ในหิมะด้วย เข้าไปดูกันเถอะ เยี่ยมเลย แต่มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย ผมมั่นใจว่าน้ำเป็นตัวการ เคเลบไม่เชื่อว่าน้ำจะสร้างถ้ำขึ้นมาได้ งั้นได้เวลาพิสูจน์แล้วล่ะ เอาล่ะ เราจะวางเรียงน้ำตาลก้อนเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แบบนี้ ขั้นตอนต่อมาปั้นดินน้ำมันให้แบน จากนั้นนำไปวางไว้บนน้ำตาลก้อน และกดด้านข้างให้แนบ ดี และที่สำคัญเปิดสองด้านนี้ทิ้งไว้ด้วย ขั้นตอนต่อมาเราต้องเอียงถาดให้เหมือนด้านข้างของภูเขา แล้วก็วางกล่องใบนี้ไว้ใต้ถาด จากนั้นก็ทำน้ำตก ให้น้ำไหลลงไปหาแถวน้ำตาลก้อน ดูสิ มันกำลังละลายอ่ะ และน้ำตาลส่วนที่เหลือก็กลายเป็นถ้ำขนาดเล็ก
ฉลาดมากเคเลบกับสกายล่า นี่แหละขั้นตอนของการสร้างถ้ำหิมะ ดินน้ำมันจะมีลักษณะเหมือนขอบด้านนอกของหิมะ ขณะที่น้ำไหลลงมาตามภูเขา มันก็มักจะมีอุณหภูมิสูงกว่าหิมะ เมื่อหิมะสัมผัสถูกน้ำก็จะละลาย เหลือไว้แต่ขอบด้านบนหิมะซึ่งเป็นน้ำแข็ง ผลลัพธ์ที่ได้คือถ้ำหิมะนั่นเอง
แล้วน้ำก็สร้างถ้ำหิมะได้จริงๆ ส่วนน้ำตาลก้อนที่เหลือของเราก็ไม่สูญเปล่า ในที่สุดนักสำรวจขั้วโลกเหนืออย่างเราก็ได้รับพลังงานทดแทนอย่างเต็มที่
ว้าว ฉันชอบกินน้ำตาลก้อนจัง
เดี๋ยวใจเย็นๆดาน่า น้ำตาลไม่ดีต่อสุขภาพฟันนะ
อืม
เหมือนหมากฝรั่งที่ไม่ดีกับกางเกงยีนส์ของคุณด้วย
เรากำลังหาวิธีเอาหมากฝรั่งออกจากยีนของฮาร์ลี่ การทดลองครั้งนี้จำเป็นต้องใช้ผ้าทดสอบ นี่ค่ะ เศษผ้าเก่าสำหรับเช็ดจานเหมาะที่สุด แต่เราขอทดสอบอะไรนิดหน่อย นี่คือหมากฝรั่งที่เคี้ยวแล้ว เราจะแปะไว้บนผ้าทุกผืน เอาล่ะ ดูซิว่าน้ำยาล้างจานจะทำอะไรได้บ้าง ถูเข้าไป ว้าวไม่ได้ผล งั้นคราวนี้จะลองใช้น้ำแข็งดู ถูที่หมากฝรั่ง อืม ก็ใช้ได้นะ คุณเอานิ้วแกะหมากฝรั่งออกได้ แต่คงใช้เวลานานหน่อย อย่างสุดท้ายน่าจะได้ เนยถั่วนี่ไง มันเหนียวเหนอะเอามากๆเลยอ่ะ แต่ว่า หมากฝรั่งหลุดแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ มาเอาหมากฝรั่งออกจากยีนส์ของฮาร์ลี่กัน เอาละทีนี้ก็ส่งซักรีดทำความสะอาดเนยถั่ว
หมากฝรั่งทำจากสารเคมีซึ่งมีน้ำมันเป็นส่วนประกอบเรียกว่าโพลิเมอร์ มีลักษณะเป็นยางเหนียว น้ำยาล้างจานไม่ทำให้หลุด ส่วนน้ำกับน้ำลายก็ไม่ทำให้ร่อน น้ำแข็งจึงใช้ไม่ได้ผล เนื่องจากหมากฝรั่งมีส่วนประกอบของน้ำมัน น้ำมันในเนยถั่วจึงช่วยให้เกิดการแยกโมเลกุลของหมากฝรั่ง ซึ่งทำให้คลายการยึดเกาะ
เอาละกางเกงยีนส์แห้งแล้ว และหมากฝรั่งก็หลุดออกไปแล้วด้วย คราวนี้เราไปดัดนิสัยเด็กที่ชอบปอกหมากฝรั่งกันเถอะ
เอลาโต้กับฉันกำลังทำฟาร์มหนอนกัน เรากำลังใส่หนอนที่แสนน่ารักเหล่านี้ลงไป รีบเข้าไปในบ้านใหม่สิ พวกมันไม่มีขา แต่ทำไมเคลื่อนที่ไวจัง ลองดูใกล้ๆดีกว่า
อ๋อ ลำตัวของพวกมันประกอบด้วยปล้องเล็กๆอืมฉันคิดอะไรออกแล้ว ก่อนอื่นฉันจะใช้หลอดดูดน้ำพลาสติกที่มีกระดาษหุ้มอยู่ เธอเอาไปอันหนึ่งเอาล่ะฉีกกระดาษส่วนบนที่หุ้มอยู่ออกจากหลอด แล้วก็ค่อยๆรูดกระดาษห่อไปตามหลอดเพื่อทำเป็นคลื่น จากนั้นจึงเลื่อนกระดาษห่อไปจนสุดปลายหลอด เท่านี้ก็เหมือนหนอนสีขาวแล้ว ทีนี้ดูซิว่ามันกระดึบได้เหมือนหนอนจริงๆหรือเปล่า เราจะใช้ที่หยอดตาและดูดน้ำขึ้นมาเก็บไว้หน่อยนึง จากนั้นก็หยดน้ำลงไปบนกระดาษที่ยับยุยี่ สุดยอดเลย ดูไม่ขยับสิ กระดาษส่วนที่ยับแผ่ออกและกระดาษของเราก็กำลังเคลื่อนที่
ส่วนที่ยับในเยื่อกระดาษจะคลี่ออกขณะที่กระดาษดูดซับน้ำ ซึ่งทำให้ส่วนที่ยับดันตัวออกจากกันหนอนกระดาษจึงเคลื่อนที่ได้ แต่หนอนของจริงจะหดตัวและคลายตัวสลับกันขณะที่พวกมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า นอกจากนี้หนอนของจริงจะยึดเกาะพื้นดินโดยใช้ขนขนาดเล็กซึ่งติดอยู่กับปล้อง
ฉันว่าพวกเรามาแข่งหนอนกันดีกว่า ใครกระดึบเข้าเส้นชัยก่อนจะได้หม่ำดินสกปรกสุดอร่อยเป็นรางวัลเร็วสิเจ้าหนอนกระดึบเร็วๆหน่อยโอ้ไม่นะมันหันหัวไปผิดทางแล้วอ่ะ เฮ้ย มันหันกลับมาแล้วและค่อยๆกระดึบเข้าเส้นชัย เย้ ฉันเป็นผู้ชนะชัยชนะแบบนี้เราต้องมาฉลองกันหน่อย
นี่เจ้าหนอนตัวเล็กเหล่านี้มีวิธีเจ๋งๆในการเคลื่อนที่ไปยังอีกที่ด้วยนะ
อืมใช่ และนิกิต้าก็มีวิธีเจ๋งๆในการถ่ายทำรายการของเธอต่อด้วยค่ะ
อืม
เรากำลังหาตัวช่วยให้กับเอราโต้พิธีกรรายการของเรา โดยการเพิ่มออดเข้าไปกับหลอดไฟตอบคำถาม เพื่อให้ได้ยินเสียงเวลาที่มีคนจะตอบคำถาม รวมทั้งมองเห็นด้วย ก่อนอื่นต้องเอาสายอ่อนหนีบเข้ากับขั้วหลอดไฟพอหลอดไฟสว่างเสียงออดก็จะดังขึ้นพร้อมกัน ฉันจะให้เอราโต้ทดสอบ ว้าวใช้ได้ผล
เข้าใจคิดนะสาวๆ สิ่งที่เด็กๆประดิษฐ์ขึ้นมาเรียกว่าวงจรไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านถ่านไฟฉายไปยังปุ่ม เมื่อกดปุ่ม กระแสไฟฟ้าจะเริ่มไหลผ่านออดและหลอดไฟทำให้เปิดพร้อมกัน จากนั้นก็จะผ่านครบรอบโดยกลับไปยังถ่านไฟฉาย หากวงจรไฟฟ้าชำรุดขณะที่ปิดอยู่ จะไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเนื่องจากไม่มีกระแสไฟฟ้านั่นเอง
เอาล่ะเรามาถ่ายทำรายการต่อดีกว่า เริ่มได้ โอ้โอ เร็วสิ อะไรเนี่ย ไม่มีใครรู้คำตอบเลยเหรอ อย่างเงี้ยใครจะอยากเป็นผู้กำกับเล่า
ฉันกับเพื่อนๆกำลังห่อของขวัญวันพ่อกัน ซิกมีผ้าเช็ดหน้า นิกิต้ามีถุงเท้าส่วนฉันมีครีมโกนหนวดขวดเก่า เพราะแม่อยากให้พ่อหน้าเกลี้ยงเกลา ไหนลองดูดีกว่า ดูสวยดีนะซิก นี่ครีมโกนหนวดนี่ก็แปลกดีเนาะ เป็นทั้งก๊าซทั้งของเหลว และก็ของแข็งด้วย แต่เอาเหอะห่อของขวัญกันดีกว่า อืม ฉันว่ากระดาษเนี้ยเรียบไปหน่อย นี่ฉันคิดอะไรเจ๋งๆออกแล้วพวกเราใช้ครีมโกนหนวดสร้างลวดลายบนกระดาษห่อของขวัญได้
ว้าวงานเลี้ยงแฮมเบอร์เกอร์ของเราใกล้พร้อมแล้วเรามีขนมปังก้อนมะเขือเทศหัวหอมเนยและผักกาดแก้ว ส่วนเนื้อแม่อบให้อยู่ค่ะไปดูโคลาดีกว่า อะไรเนี่ยมีกระป๋องเดียวเอง นิโคลัสแน่เลย เขาซดน้ำอัดลมเป็นถังๆอีกแล้วอ่ะ โอ้โอ้ทุกคนกำลังจะมาแล้ว ทำยังไงดีล่ะ รู้แล้ว มีน้ำโซดาของคุณพ่อเต็มเลยทีนี้ก็มีฟองแล้ว ที่เหลือก็แค่รสชาติ ฉันจะทำน้ำโคลาปลอม ฉันจะใช้น้ำโคลาของจริงที่เหลือเป็นตัวทดสอบรสชาติ นี่คือส่วนผสมปลอมเริ่มด้วยเทโซดาลงไป จากนั้นตามด้วยใส่น้ำตาล และอย่างอื่นที่รสหวานอย่างวานิลา อบเชยแต่เป็นไง กลิ่นของมันต้องฉุนแน่เลย ถ้าเติมน้ำมะนาวลงไปอีกล่ะ ตบท้ายด้วยสีผสมอาหารเพื่อให้น้ำมีสีสันเหมือนโคลา อืมกลิ่นเหมือนโคลาแล้วหน้าตาก็เหมือนโคลาแต่ต้องทดสอบรสชาติก่อน จะมีใครดีกว่าจอมฉกโคลา มานี่เร็ว ลองดื่มแก้วนี้ก่อนนะ ดีมาก ทีนี้แก้วนี้ เย้ เขาชอบโคลาที่ฉันทำเองมากกว่าโคลาของจริงซะอีก
ตุ่มรับรสบนลิ้นของเรารวมทั้งประสาทการได้กลิ่นทำให้เราจดจำรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ได้อย่างโคลา เราเลียนแบบรสชาติของโคลาได้ด้วยส่วนผสมของรสชาติต่างๆเช่นวานิลาน้ำตาลกรดมะนาวจากน้ำมะนาวและรสชาติเผ็ดร้อนของอบเชย
ตอนนี้เราทดสอบรสชาติทุกอย่างแล้ว งานเลี้ยงจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน นายคิดว่ายังไงนิโคลัส
เออโอ้ยเยี่ยมมากนิโคลัส
โอ้ ทารานคุณทำตัวน่าเกลียดมากอะฉันว่าถึงเวลาทำสิ่งที่น่าสนใจกว่านี้แล้วล่ะค่ะ
จะอุ้ย
พวกเรากำลังจะตกแต่งกระดาษห่อของขวัญสำหรับวันพ่อในปีนี้ค่ะ เอาเลยทุกคน นี่จะฉีดครีมโกนหนวดลงไปให้ทั่วบริเวณค่ะ และเลงให้ทั่วทุกที่ เอาล่ะฉันจะใช้ไม้พายปาดหน้าผิวครีมให้เรียบ เราจะปาดหน้าให้เรียบมากที่สุด วันนี้ฉันดูเหมือนศิลปินเลย เสร็จแล้ว คราวนี้นิกิต้าก็จะวาดลวดลายบนครีมโกนหนวด ต้องค่อยๆวาดเพื่อให้สีอยู่ด้านบน นี่เรามาวาดลายก้นหอยกันเถอะ เราจะเริ่มจากตรงกลางแล้วก็วนออกด้านนอก ใช้สองสีกันดีกว่า ว้าวลายก้นหอยได้เยี่ยมไปเลย เอาล่ะถึงหน้าที่ของซีกแล้วฉันจะให้เขาลากเส้นผ่านลายก้นหอยที่เราวาดโดยใช้แท่งไม้ ท่าทางซีกจะเพลินกับมันมาก ฉันว่ามันก็ดูสวยมากจริงๆ และนิกิต้าก็จะวางกระดาษไปด้านบน จากนั้นก็ตบเบาๆแล้วก็รอประมาณสองนาทีให้สีซึมลงไปในกระดาษ เราจะลอกกระดาษออกและดูซิว่าลายที่ออกมาเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงบ้างออกมาแล้ว ว้าว ทั้งสีทั้งครีมโกนหนวดติดอยู่บนกระดาษแล้ว แต่จะเป็นงานศิลปะไหม เดี๋ยวก็ได้เห็นแล้วล่ะ ฉันจะปาดครีมโกนหนวดด้านบนออก อ๋อว้าวดูลวดลายเหล่านั้นสิ คราวนี้ฉันจะปาดครีมโกนหนวดออกให้หมดก็จะเหลือแต่สีสันแล้วก็ลวดลายบนกระดาษ งานชิ้นเอกจากครีมโกนหนวดของเราใกล้จะเสร็จแล้ว ฉันกับเจคอบกำลังเล่นเป็นมนุษย์ถ้ำและพวกเราก็เพิ่งสร้างถ้ำของตัวเองเสร็จ ถ้ำทุกแห่งก็ต้องมีกองไฟ และก็ต้องมีกิ่งไม้จำนวนมากเพื่อย่างอาหาร อีกไม่นานพวกเราจะเข้าไปในป่าเพื่อล่าสัตว์กินเป็นอาหารกลางวัน อืมอันที่จริงถ้ำเนี้ยมืดไปหน่อยนะ กำแพงตรงนั้นน่าจะตกแต่งอะไรภายในได้บ้าง คิดสิเพื่อนมนุษย์ถ้ำของฉันเราจะวาดภาพดึกดำบรรพ์ของเราขึ้นมาเอง
ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาถุงพลาสติกซ้อนกันเพื่อให้มันแข็งแรงขึ้น แล้วก็เอาชอล์กสีใส่ลงไปในถุง จากนั้นทุบให้แหลกเป็นฝุ่นผงดึกดำบรรพ์ อ่ะตานายทุบแล้ว ขั้นตอนนี้สนุกมาก เทผงชอล์กละเอียดลงไปในถ้วยพลาสติก จากนั้นใส่น้ำลงไปสองช้อนชา คนให้ทั่วนะเพื่อนมนุษย์ถ้ำของฉัน ดีมากจ้ะ และขั้นตอนต่อมาเราก็จะใส่ไข่แดงลงไป ไข่ไดโนเสาร์น่าจะดีที่สุดแต่ครั้งนี้ใช้แค่ไข่ไก่พอ ซึ่งทำให้สวยแล้วก็เหนียว จากนั้นฉันจะให้เจคอบเติมน้ำจนกว่าส่วนผสมจะเหลว สวยมากเลยเราพร้อมแล้วสำหรับการวาดภาพดึกดำบรรพ์
ว้าวไม่น่าเชื่อว่าสีพวกนั้นสวยมาก
ส่วนฉันไม่อยากเชื่อว่าสีแบบนี้จะอร่อยด้วย หรือเปล่านะ
อืม
มื้อเช้าคือมื้อที่สำคัญที่สุดของวัน และสิ่งที่ดีที่สุดของมื้อเช้าก็คือน้ำส้มคั้นสดใหม่ มันดีต่อสุขภาพแถมอร่อยด้วย แต่เชลซีไม่เห็นด้วยแฮะ ทำไมเธอถึงว่าไม่อร่อยอ่ะแต่ฉันว่าอร่อยนะ เป็นไปได้มะว่าเธอชอบแปรงฟันก่อนกินอาหารเช้า ส่วนฉันชอบแปรงฟันทีหลัง ลองพิสูจน์ดูดีกว่า ฉันจะแปรงฟันก่อนเพื่อให้มั่นใจ คราวนี้น้ำส้มคั้นแสนอร่อยจะมีรสชาติยังไงกันนะ อุ๊ยรสชาติแย่มากทั้งเปรี้ยวปริ๊ดทั้งขมลิ้นเลย
ลิ้นของเมโลดี้ก็เหมือนกับลิ้นคนอื่นที่สามารถรับรสพื้นฐานได้ทั้งหมดสี่รส รสหวาน รสเค็ม รสเปรี้ยวและรสขม ยาสีฟันจะมีสารที่ทำให้ตุ่มรับรสหวานหยุดทำงานและทำให้ตุ่มรับรสขมตอบสนองได้ไวขึ้น ซึ่งหมายความว่าเราจะไม่รู้รสหวานของส้ม ส่วนรสเปรี้ยวของกรดมะนาวก็จะรุนแรงขึ้น หรือพูดง่ายๆก็คือรสชาติแย่มาก
อ๋ออทันเวลาพอดี ถ้าเธอแปรงฟันหลังอาหารเช้า เธอจะต้องชอบน้ำส้มคั้นมากกว่าเดิมแน่นอนเลย เธอชอบจริงๆด้วย แต่เธอไม่เหลือให้ฉันเลยอ่ะ ตายจริง ฉันคงต้องทานน้ำส้มใหม่อีกรอบ
ฉันกับเจคอบกำลังวาดภาพเพื่อตกแต่งถ้ำของเราไม่ต่างจากมนุษย์ถ้ำของจริง ว้าวภาพวาดของเราเจ๋งมากส่วนสีสันก็สวยไม่น่าเชื่อ
พวกเธอวาดภาพได้สวยมากเด็กๆสีเหล่านี้เกิดจากละอองสีขนาดเล็กซึ่งแขวนอยู่ในของเหลวที่เหนียวข้นเหมือนกับสีทั่วไปซึ่งเรียกว่าสารคอลลอยด์ ส่วนความเหนียวเกิดจากโปรตีนในไข่ซึ่งจะเกาะติดกับรอยแตกขนาดเล็กที่อยู่บนผนัง มนุษย์ดึกดำบรรพ์จะวาดภาพลักษณะนี้โดยใช้หินผสมสีแทนที่จะใช้ชอล์ก พวกเขาจะผสมหลากสีเข้าด้วยกันเพื่อเนรมิตงานศิลปะอันน่าทึ่งซึ่งจะติดอยู่กับหินไปอีกนานหลายล้านปี
แต่พ่อกับแม่ไม่ต้องห่วงว่าภาพนี้จะติดไปตลอดนะคะแค่ล้างน้ำไม่กี่ทีก็สะอาดแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ถ้ำของเราดูดีขึ้นเยอะเลยแต่มีอย่างหนึ่งที่หายไป รูปไดโนเสาร์ไงล่ะ ใช่นี่แหละคือรูปไดโนเสาร์เหมือนคุณพ่อเลยเนอะ
เป็นศิลปะบนหินช่างสุดยอดจริงๆ
ใช่และผมว่าครีมโกนหนวดของลูลูก็เจ๋งเหมือนกันนะอยากเห็นแล้วสิว่าจะออกมาเป็นยังไง
พวกเรากำลังตกแต่งกระดาษห่อของขวัญโดยใช้สีที่ลอยอยู่ด้านบนของครีมโกนหนวด และสีก็จะซึมผ่านครีมโกนหนวดลงไปในกระดาษ ทีนี้ก็แค่รอให้สีแห้งแล้วเราก็จะได้กระดาษห่อของขวัญวันพ่อที่สวยที่สุด
งานศิลป์ของลูลูสามารถทำได้เนื่องจากครีมโกนหนวดมีส่วนผสมของก๊าซของเหลวและของแข็ง อันที่จริงครีมโกนหนวดทำจากสบู่เหลวที่ผสมฟองก๊าซ ก๊าซจะทำให้โฟมแข็งพอที่จะรับน้ำหนักของวัตถุบางอย่างได้เช่นเหรียญหรือชั้นสีของเรา เนื่องจากโฟมอ่อนนุ่มเราจึงวาดลวดลายลงไปในสีซึ่งลอยอยู่บนหน้าได้ เมื่อนำกระดาษขึ้นไปวางไว้ด้านบนกระดาษจะดูดซับสีกับครีมโกนหนวดไป และหลังจากที่ปาดครีมออกก็จะเหลือแต่สีทิ้งไว้
กระดาษห่อของขวัญแสนสวยของพวกเราแห้งแล้วทีนี้ก็มาห่อของขวัญกัน อุ๊บ ครีมโกนหนวดหมดแล้วทำไงดีล่ะ ไม่เป็นไร กระดาษห่อของขวัญสวยขนาดเนี้ยน่าจะดีกว่าของขวัญด้วยซ้ำ
นี่ดาน่าคุณคิดว่าตอนนี้ผมเท่หรือยังเนี่ย
โอ้
หรือคุณอยากจะลองมีหนวดฮะเออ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 
เออไม่ฉันจะไปแล้ว คือจริงๆแล้วเราทั้งคู่นั่นแหละค่ะเพราะนี่คือช่วงสุดท้ายของรายการแล้วล่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่นะครับ เออนี่เด็กนี่เด็กนี่เออเออมามามา